สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า ตอนเช้าเช้าของเช้าวันอาทิตย์ วันนี้เรามาจะดู พลายยอดรัก ว่าเขาทำอะไร เมื่อคืนฝนตก นู่นยืนอยู่นู่น นี่คือโรงช้างของสายฝน อีกไม่กี่วันเขาก็จะกลับมา สายฝนก็จะมาเข้าโรงแล้วนะฮะ จะมานอนที่โรงช้าง เดี๋ยวเราจะเอาอ้อยไปให้ยอดรักด้วย โรงช้าง นี่โรงช้างของสายฝน พลายยอดรักยังไม่มีโรงช้าง ต้องรอก่อน พอพายทำอะไรลูก ครับยัง ครับก่อน ครับสวยๆโอ้นี่เขานอนช่วง ตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้ตรงที่เขานอน ครับก่อน ดูเขาดึงกิ่งไม้ดึงอะไรออกมาเล่นครับ เดี๋ยวเราจะมาเอาอ้อยให้กับยอดรักกัน เอามา ครับ ครับสวยๆเอาเละตุ้มเป๊ะเลยวันนี้ วันอาทิตย์สีแดง ใช่ไหม ใช่วันอาทิตย์สีแดงไหมครับ เล่นดิน ฟอกเนื้อฟอกตัวสปา ทำสปา ฟอกผิว แดงแป๊ด รูปหล่อมาก ยอดรัก เมื่อคืนฝนตก ทั้งคืน เขาจะมานอนช่วงประมาณตี 3ตี 4เพราะว่าฝนตกแรงด้วยเมื่อคืน จนน้ำ น้ำท่วม น้ำหง <laughs> แล้วก็เล่นดิน ฟอกเนื้อฟอกตัวกันแมลงกันอะไร จะมากัดเขา พวกยุงพวกแมลง ฟอกไว้ นี่แหละครับ อาการที่เขายังไม่หายดี เพราะว่าเขาจะชอบเล่นดิน เล่นดินแล้วเวลาเขาจะกินอะไร เขาจะเอาอาหารไปตีที่ขาเขาครับ อะไร ฮะ เขาจะเอาดินไปตีที่ขาเขา รูปหล่อมาก เมื่อกี้เขาขออีก เขาบอกว่าหมดแล้ว ไม่อยากให้เขากินเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกินเยอะไม่ดี เดี๋ยวควานแกไม่อยากให้กินเยอะครับ ขับก่อน ขับสวยๆ ยืนเอา เพราะว่าไม่อยากโยนให้ใกล้ เพราะว่ากลัวไปถูกเขา ดูภาพนี้ยืนท่ายืนเท่สง่า สวยมากพ่อพาย ลื่นมันลื่น นี่แหละ ครับ พอแล้ว คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพลายยอดรักด้วยนะครับ สวัสดีครับ